วัสดีจ้า สวัสดีก่อนเที่ยง เที่ยงก่อนสิบ่ายนะคะพี่น้อง ลูกชายว่าอยากกินขนมเส้น แม่ก็อยากคือกันเลยล่ะค่ะ ถามเพิ่นแล้วว่าสิกินหยัง ขนมเส้นว่าซั่น เลิกงานเพิ่นก็สิมาเอาจ้า นี่ ซึ่งแม่ก็ต้มเรียบร้อยค่ะ ต้มพริก ต้มหัวหอม กระเทียม อกไก่ ใส่อกไก่นะคะ แล้วก็มีปลาทูตัวหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ เบิ่งแดดเด้อค่ะ เบิ่งแดด เดี๋ยวเฮ็ดอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้อง แม่มาดังไฟเฮ็ดอยู่ข้างนอกค่ะ หลังบ้านเฮานี่ล่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาเลยจ้า ผักก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ผักก็มีถั่วงอก มีถั่วฝักยาวกับกะหล่ำเท่านั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็สิมาตำพี่น้องบาดนี้ นี่ ตำก่อนจ้า จั่ง โอ้ย <laughs> ฟงดีแท้ นี่ได้กิน หิวนะพี่น้อง ข้าวเช้ากินโจ๊กไปค่ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดขนมเส้นก็เลยบ่ไปซื้อข้าวจ้า ไปข้างนอกหัวแต่กลับมาค่ะ ต้มไว้ตั้งมื้อเช้านี่ค่ะ ต้มไว้แล้วก็โปงไว้ให้เย็นค่ะ กลับมาก็สิมาเฮ็ดน่ะนะ กะว่านะ ยามเฮาเฮ็ดมันจั่งบ่เจ็บมือ มันร้อนค่ะ โอ้โห พี่น้อง แล้วก็ตำหัวกระชาย นี่ค่ะ นี่จ้ะ เรียบร้อย รอตักใส่นะคะ แต่ว่าแม่สิลวกอันน้ำปลาร้าเฮาก่อนจ้ะ น้ำปลาร้าลงต้มก่อน จั่งค่อยสิเอาเนื้อใส่นะจ๊ะ ซื้อมาใหม่แล้วจ้ะ อยู่ในเฮือน แต่ว่าแม่สิเอาตอนนี้ลงลวกเลยค่ะ ตอนเดียวนี่ แล้วจั่งเอาอันใหม่มาใส่ค่ะ เพราะแม่ซื้อมาแล้วเช้านี่ นี่ ลวกใส่เลย เบิดตอนนี้เลย พอดีแซ่บ แม่คิดว่าปะ <laughs> นี่ เอาแช่ไว้นี่นี่ค่ะ เบิดตัวนี้ก็พอดีนัวเลยค่ะพี่น้อง นี่ โอเค เจ้าละเฮ็ดใส่จังซี่ไว้จ้ะ ดู ใส่แก้วพลาสติกไว้จังซี่ค่ะ 20 บาท บ่ใส่ถุงค่อยอันนี้เด้ ค่อยเทง่ายนะ เขาเจ้าคิดว่าเนาะ เนี่ยก็คิดว่าคันเฮ็ดแบบนี้ก็สิเทง่าย เพราะว่ามันเป็นไอ้อิหยังก็แก้วพลาสติกนะคะ ใส่แต่ถุงก็สิเทออกยาก เฮ็ดดีขนาดเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็เทลงเลยบัด นั่น โอ้ ดีอีหลีเว้ย นั่น นี่ไว้ถ้าล้างใส่ค่ะ ตั้งทั้งหันนั่น แดดส่องเพิ่น ตั้งไว้ข้างใต้ก่อน บ่ยากดอกค่ะ แต่ว่าฮ้อน <laughs> เฮ็ดบ่ยากแต่ฮ้อนเด้อพี่น้อง อุ้ย ปลาแดกปลาขาวไหมค่ะพี่น้อง นี่ เอ้ย แน่นๆ เลย มันสินัวดีนะคะ ประตูนี้ อุ้ย หอม เอาให้เพิ่น อันนี้ก่อนค่ะ จั่งเอาใส่เนาะ เดี๋ยวพ้อกันขั้นตอนต่อไปจ้ะ มาต่อกันบาดนี้ แม่ก็ลวกน้ำปลาแดกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเอาเนื้อไก่ที่เฮาตำเนี่ยค่ะ ขออนุญาต <laughs> แซ่บตรงนี้นะพี่น้อง <laughs> นะคะ แล้วก็ อึ๊บ นี่ค่ะ เนื้อไก่เฮาตำนี่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ อึ๊บ ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเฮาต้มสุกแล้วบ่ต้องไปคั่วนะคะ แต่เฮาสิเฮ็ดอีกสูตรหนึ่ง เฮาเฮ็ดแบบต้มแต่ไก่แล้วก็กระชายบ่ต้องต้ม กับหัวหอมบ่ต้องต้มจั่งซี้ เฮาก็เอามาคั่วในหม้อก่อน จั่งเอาน้ำที่เฮาต้มไก่เทลงก็ได้ค่ะ สิเฮ็ดแบบนั้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่มักค่ะ แล้วแต่สะดวก เฮ็ดแนวกินบ่มีผิดมีถูกค่ะ ขอให้แซ่บอย่างเดียวพอค่ะ กับสุก <laughs> ล้างครกใส่ก่อนพี่น้อง สิเอาเลือดลงค่ะพี่น้อง เลือดนี่แม่ก็ลวกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ เนี่ย แม่ลวก แม่ต้มเส้น ไอ้อิหยังก็ใบมะกรูด หัวตะไคร้นะคะ เนี่ยเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้อง หรือสิเอามาล้างแล้วก็ปาดลงก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่ล้างแล้วก็มาต้มค่ะพี่น้อง ต้มเอาถิ่มไว้ ยามเฮาสิใส่หม้อเฮาก็เอามาใส่เลยค่ะ นี่มันจั่งบ่คาวค่ะพี่น้อง นะคะ ต้มใส่ใบบักหูด ใส่ตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ น้ำมันก็สิใสปิ๊งจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ล้างออกดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่ ดูว่าเพิ่นแช่อิหยังไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องล้างให้มันดีๆ ค่ะ นี่ ลูกชายมักหลายพี่น้อง สาวลูกชายเนาะ ลูกสาวบ่ได้อยู่นำก็บ่ได้กินค่ะ แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดให้กินเรื่อยอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แล้วแม่ก็สิมาล้างลูกชิ้นค่ะ แม่ใส่ส่ำนี้ค่ะ ลูกชิ้น นี่ค่ะ เทลงเลยบาดนี้ นั่น พอดีเลยพี่น้อง น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตากินบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ขนม น้ำยาขนมจีน ตีนไก่ใส่เลือดลูกชิ้น ของแม่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมกินแล้วจ้าพี่น้อง หิวหิวหิว มาจ้า มา ไปกินนำแม่จ้า สวัสดีค่ะ มาจ้า แล้วแล้ว บาดนี้แม่หิวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ซั่วสิเฮ็ดแล้ว บ่แม่นง่าย <laughs> ว่าเฮ็ดง่ายก็บ่แม่นเด้อ <laughs> ว่าเฮ็ดยากก็บ่แม่น โอ้ย นี่ค่ะ แม่เอาขาไก่หรือว่าตีนไก่มาสองอันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้อง แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนาะ หิวแหม กินโจ๊กแต่มื้อเช้าเนาะ จ้า มื้อเช้า แต่เช้าๆ พุ้น โอเคเด้อจ้าพี่น้อง แม่ขอตัวกินก่อนค่ะ แม่หิวแฮงนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อที่เข้ามากดติดตามแม่เพิ่มขึ้นนะคะ ฝากกดติดตามแม่เพิ่มขึ้นอีกแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ